หลังจากควบคุม ระมัดระวัง ใจตัวเองให้อยู่ในกรอบ พัฒนา ฝึกฝน แก้ไขปรับปรุง ในข้อบกพร่องของตัวเอง แต่ให้จำไว้ในใจเสมอว่า ไม่มีสิ่งไหนแล้วเสร็จภายในวันเดียวหรือไม่กี่วัน การที่ควบคุมสิ่งที่ยากที่สุดคือใจ การงานที่ทำแล้ว ยากที่สุดก็คือใจ บางทีเราทำข้ามภพข้ามชาติ ก็ยังทำให้เรายังไม่ฉลาดพอในกลมายา ของใจ ที่โดนบรรดาเหล่ากิเลสทั้งหลายหรือมารทั้งหลายหลอกใจ ให้เชื่อ จนเชื่อสนิท จนคิดว่าสิ่งนั้นเป็นของเราจริงๆเสียแล้ว นั่นแหละเราพยายามอยู่ตลอดเวลาที่จะหาทางแก้ไขสิ่งนี้ ผู้ไม่ฉลาดพอ ไม่มีความฉลาดไม่มีความรอบรู้พอก็ตกเป็นเหยื่อ อยู่ตลอดเวลา น้ำตาเลยหลั่งไหลทุกครั้งเวลาอยากยึดสิ่งนั้นเป็นของตน น้ำตาหลั่งไหลทุกครั้งเวลาอยากผลักอะไรสิ่งที่ตัวเองรังเกียจออกให้ไกลที่สุด แต่ใจนั้นนะก็ยังหมกมุ่นนะ ก็ยอมวังวนอยู่ในวังวนเดิม เพราะยังมีความเชื่อ ในขณะที่ความเชื่อนั้นมันฝังลึกมาแล้ว ทำซ้ำๆเชื่อซ้ำๆ จนจำได้แม่นยำ จนเข้าไปกระทำกับมันจนเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นของตนไปหมดแล้ว นี่แหละการกระทำเลยเป็นสิ่งสำคัญมาก ฉะนั้นการที่เรามาฝึกมาฝนนะ มาใช้ความอดทนภาคเพียรพยายามแก้ไขตัวเอง ก็เพื่อว่า หวังให้ความทุกข์หมดจากใจ ดังนั้นในพุทธศาสนาสอนอย่างนี้ ไม่ว่าแต่จุดเริ่มต้น เราจะเป็นการผู้มีความใจกว้างให้ทานเสียสละ มักให้อย่างไงก็ตาม จนถึง มาทำความชำนาญสำรวมกายวาจาใจของตัวเองให้เป็นผู้อยู่ในกรอบอยู่ในศีลกติกา จนสร้างสติปัญญาให้รอบรู้เท่าทันกลมายาของกิเลส ในการเจริญภาวนา ดังนั้นในพุทธศาสนาสอนอย่างนั้น พระองค์พูดไปแนวทางนี้ชี้ไปในทางนี้คือทางพ้นจากความทุกข์ ในสิ่งที่เราถูกจองจำและถูกร้อยรัดมัดมันไว้อยู่อย่างนั้น ถ้าเรายังไม่ยอมออกทำสิ่งเดิมซ้ำๆอยู่ เราก็จะต้องมีน้ำตาหลั่งไหลอยู่อย่างนั้นซ้ำๆเหมือนเดิม ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เราเห็นอยู่ตลอดต่อหน้า แต่ปัญญามันไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงไปถอดถอนอัตตาตัวทิฏฐิตัวนั้นได้ ความเห็นว่าเป็นกาย ยึดกายตัวเอง ยังไม่พอไปยึดกายคนอื่นไปด้วย ยังคิดว่าเป็นของตน ทีนี้พอมันพลัดพรากจากก็ร้องไห้เสียใจ นั่นแหละก็เป็นทุกข์ทรมาน อย่างนี้เป็นต้นนะความแก่ความชรามาเยือน เจ็บไข้ได้ป่วย ล้มหายตายจากพลัดพรากจากกัน สิ่งเหล่านี้แหละ สิ่งที่เราไม่ยอมรับมัน เราเลยเป็นทุกข์อยู่ทุกๆวัน นั่นแหละ เราเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาเราอยู่แล้วในทุกๆวัน แต่เพราะว่าเราไม่รู้เท่าทันมัน เราถึงต้องมาฝึกฐานให้มันมั่นคง งั้นมันมีสำนวนวลีต่างๆโวหารที่พระเขาเทศเขาสอนนี่ บางทีมันเป็นคำพูดเป็นสมมุตินะ เพื่อเอาสมมุติไปแก้สมมุติให้ได้ นะจึงใช้สมมุตินั้นขึ้นมา อย่างนั้นสมมุติบางทีแล้วนะบางทีเราก็ไปหลงมันอีกนะทั้งที่ว่าเราเอาเป็นตัว หลอกล่อมัน นะเหมือนกับเราเอาเหยื่อนั่นแหละเหยื่อล่อปลา นะเป็นอย่างนั้นนะแต่เราหารู้ไหมว่าปลามันไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแค่เหยื่อนะ แต่มันไปติดกับดักนะ ก็เหมือนกันสมมุตินั่นแหละเราไปหลงสมมุตินะ ท่านเลยเอาสมมุตินั้นเป็นตัวหลอกล่อขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้นชอบสิ่งไหนก็ให้สิ่งนั้นเหมือนลิงมันชอบกินกล้วยนะเราก็เอากล้วยดักไว้ในกรง เมื่อลิงกระโดดเข้าไปกินกล้วยในกรงแต่ก็ปิดฝากรงเสีย นะเป็นอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็เหมือนกัน สมมุติก็เหมือนกันนะใช้สมมุตินั่นแหละ เป็นตัวหลอกล่อสมมุตินั้นออกมา งั้นเราจะเห็นว่ากิเลสก็เหมือนกันก็เป็นแบบนั้นกิเลสมันคืออะไรล่ะทุกสรรพสิ่งอย่างทุกอย่างที่มันเป็นเต็มไปด้วยความอยากได้อยากเป็นอยากมี ความโลภโกรธหลงนั่นนะมันถูกแยกแขนงออกไปเรื่อยๆนั่นแหละไม่มีวันสิ้นสุดสุดท้ายรวมองค์ทั้งหมดก็คือความไม่รู้ของเรานั่นแหละที่มันปรุงแต่งขึ้น เป็นอย่างนั้น เนี่ยดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคำพูดอะไรภาษาอะไรก็ตามแต่สื่อความหมายให้ใจนั้นมันเข้าใจให้ได้ ว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นกำลังเจออยู่ในขณะนี้ มันคือสิ่งที่เป็นสาเหตุของความทุกข์ทั้งหลายที่กำลังบังเกิดขึ้นหยุดซะ ถ้าเรายังไม่หยุดแล้วความทุกข์นั้นจะยังเกิดขึ้นอยู่เสมอ ตราบใดที่เรายังสร้างเหตุอยู่ความทุกข์นั้นก็ยังเกิดเราไปดับผลมันไม่ได้ต้องดับที่เหตุ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเข้าใจแบบนั้นเหมือนเราปลูกมะม่วงขึ้นมาต้นหนึ่งเนี่ย เราอยากให้มันตาย แต่เราอยากให้มะม่วงตายแต่เราก็ยังรดน้ำพรวนดินให้มันอยู่ แล้วเราก็ไปตัดแค่ผลมันออกตัดผลมันออกตัดผลมันออกมันก็ออกผลใหม่อยู่ดี นั่นแหละเรายังรดน้ำพรวนดินมันมันก็ยังออกอยู่ปุประมาเปรียบเทียบว่าต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนกองทุกข์กองสงสารเรา เราต้องไปดูที่ว่าเหตุมันคืออะไร ทั้งนั้นความโลภความโกรธหลงนั้นความอยากได้อยากเป็นอยากมีนั้นมันเป็นเหตุ เราก็ยังให้เชื้อมันอยู่ให้อาหารหล่อเลี้ยงมัน เมื่ออาหารหล่อเลี้ยงเราก็อยากหาทางแก้ไขทางมันจะหายจากทุกข์ได้ ไปดับที่ความทุกข์ ดับยังไงก็เหมือนเดิมมันดับไม่ได้ ต้องรู้ว่าดับที่ไหนดับที่เหตุของความทุกข์ อะไรที่เป็นสาเหตุมัน นั่นแหละไปแก้จุดมันตรงนั้น เนี่ยเมื่อเราจับเหตุมันได้เสร็จปั๊บหนึ่งผลมันก็ไม่เกิดแล้วคราวนี้ มันเป็นอย่างนั้นนี่ เรารู้ว่าเราผิดหวัง เราต้องไปหาว่าอะไรที่ทำให้เราผิดหวัง เราพลัดพรากเราต้องมาดูว่าต้นเหตุที่สาเหตุที่ทำให้พลัดพรากมันคืออะไร อย่างนี้เป็นต้นทำไมเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องกลับไปหาสาเหตุมันว่าแล้วทำไมมันถึงแก่ สาเหตุมันมาจากอะไรถึงแก่ สาเหตุมาจากอะไรถึงเจ็บไข้ได้ป่วยสาเหตุอะไรมาถึงตาย เนี่ย แบบนั้นไม่ใช่กลัวตายแล้วหาทางยาระงับความตาย ระงับความแก่ระงับไม่ได้ เนี่ยเหมือนชาตินี้เกิดมาไม่มีใครหนีได้เพราะว่า ยังไงก็ตามไม่มีธรรมโอสถอันไหนที่จะไปแก้ความแก่ความเจ็บความตายในชาตินี้ได้เพราะมันเกิดแล้ว เพราะมันคือผลที่มันกำลังส่งอยู่ มีอย่างเดียวคือต่อจากนี้ไปครั้งต่อไปจะต้องไม่กลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีก แล้วกลับมาทุกข์มายากอีก เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วเราก็เลยไปจัดการที่ต้นสายปลายเหตุมันให้ได้ นั่นแหละ พระองค์ถึงบอกว่าทุกข์เป็นความจริงนะเพื่อย้ำเตือนให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายรู้ว่าทุกข์มันคือความจริง มันไม่ใช่ที่ปรุงแต่งขึ้นไม่ใช่ทุกข์มันคือความจริงนะมันเป็นความจริงที่เห็นอยู่ต่อหน้าอยู่แล้ว เมื่อเป็นความจริงเสร็จปั๊บรู้ไหมว่ามันทนทุกข์ทรมานบีบรัดใจสัตว์นี้มานานแสนนานแค่ไหน เมื่อเราอยากจะออกจากมันเมื่อไหร่ทำยังไงดีถ้านึกว่าเหตุของมันมีนะ นี่แหละสาเหตุของมันเลยแหละตัวที่มันทำให้ทุกข์เลยแหละ นี่คือความอยากได้ทะเยอทะยานอยากด้วยตัณหาไม่รู้จักพอ เนี่ยความอยากได้อยากเป็นนี่ เนี่ยความไม่พึงพอใจของตัวเองไม่ชอบใจของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนี่คือต้นเหตุทั้งหมดเลย เมื่อเป็นอย่างนั้นทำยังไงดีระงับมัน อ้าวแล้วจะหาจุดคุ้มทุนจุดพอดียังไงล่ะ เนี่ยพระอาจารย์ว่าจุดพอดีคืออะไร เนี่ย ความอยากโดยธรรมชาติของความสมมุตินี่เหมือนตื่นเช้าขึ้นมา เป็นธรรมชาติของสมมุติอยู่แล้วที่มันเป็นอย่างนั้น เรากินข้าวเพื่อบำบัดความหิว ไม่ใช่กินข้าวเพื่อตะกะด้วยความอร่อย เรานอนเพื่อพักผ่อนหย่อนกายของเราให้มีกำลังเรี่ยวแรงในการใช้งานต่อไป ไม่ใช่พักผ่อนหย่อนกายเพื่อความขี้เกียจขี้ค้าน อย่างนั้นเป็นต้น มีที่อยู่ที่อาศัยเพื่อป้องกัน ยุงป้องกันความหนาวความเย็นเท่านั้นเองไม่ใช่เพราะความหรูหราอย่างนี้เป็นต้นงั้นทุกอย่างมันหาจุดความพอดีของตัวเองให้ได้ ถ้ามันเกินความพอดีเมื่อไหร่เสร็จแสดงว่าตัณหามันเกิดขึ้นมาทันที นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้น เหมือนทุกวันเราดูสิ วันหนึ่งหนึ่งเสร็จปั๊บเราใช้ชีวิตยังไง นั่นแหละเมื่อกามตัณหามันยังเกิดอยู่เสร็จปั๊บแล้วเราก็มาร้องโอดครวญว่าทำไมถึงทุกข์ มันร้องไม่ได้ ตราบใดยังรดน้ำพรวนดินให้กิเลสมันอยู่เสร็จปั๊บเนี่ยดอกผลมันก็ต้องออกเป็นธรรมดา เป็นเรื่องปกติ เราขยันสร้างเหตุให้เกิดทุกข์นี่ทุกข์มันก็ต้องย่อมเกิดขึ้น แล้วเราจะมานั่งโอดครวญว่าทำไมทุกข์มากทุกข์มากทุกข์มากเพราะเราขยันสร้างทุกข์นี่ เนี่ยเราสร้างแต่เหตุมันขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ไม่จบสักที นั่นแหละอันนี้แหละสำคัญที่สุดนะ ท่านถึงบอกว่าหยุดซะหยุดสร้างเหตุเมื่อไหร่ผลจะไม่เกิด นั่นนะนี่แหละ งั้นทุกสรรพสิ่งอย่างมันต้องกลับมาที่ต้นเหตุเหมือนกันหมด เหมือนเรามาปฏิบัติธรรม หรือเข้าวัดเข้าวา ท่านน้อมนำให้ว่ามาศึกษาเรื่องของใจ เพราะใจเป็นต้นเหตุ คำพูดคำจามันพูดออกมาได้มันเพราะใจ ถ้าใจไม่คิดมันพูดไม่ได้ เนี่ยเพราะสุดท้ายมันจะไหลล่าเทสู่การกระทำการกระทำมันจะทำได้ไม่ได้เสร็จปั๊บต้องน้อมไปหาที่ใจคือเจตนาที่ใจ เมื่อใจมีเจตนาอย่างไรแล้วคำพูดการกระทำย่อมตามมาเสมอ เนี่ยเมื่อเรารู้เหตุเราเลยมาระงับที่ใจ พวกเราถึงมาฝึกฝนเรื่องของใจ ให้ใจมันฉลาดพอ ให้ใจมันรอบรู้พอรู้เท่าทันพอ กลมายาของกิเลสเหล่านั้น อย่างนี้เป็นต้น พูดภาษาที่ง่ายๆเหมือนทางโลก เราไม่เคยเรียนหนังสือเลย อยู่มาวันหนึ่งเสร็จปั๊บอ่ะพ่อแม่ก็ส่งเราเข้าโรงเรียน พอเข้าไปโรงเรียนด้วยความไม่รู้นั่นแหละ ครูบาอาจารย์ที่โรงเรียนเลยสอนเรา ให้เราฝึกหัดเขียน เขียนภาษานั่นพูดภาษานี่ เพื่อให้เรารู้แล้วก็ท่องจำมันไว้ เมื่อจำไว้บ่อยๆเสร็จปั๊บเขาก็สอนภาคปฏิบัติให้เรา ให้ลองเราคิดเองบ้าง จากที่เรียนตามเขาดูตามแบบตามตำรา ต่อมาแล้วก็ใช้ปัญญาทีนี้ ฝึกเองทำเอง เห็นไหมระดับการศึกษาก็พัฒนาขึ้นมาแบบนั้นจนเราจะเอาความรู้การศึกษาเหล่านั้นไปทำการทำงานเราได้ ใช้ชีวิตเราได้ เช่นเดียวกันเหมือนกันในทางจิตก็เหมือนกัน แบบนั้น ขณะที่เราทุกข์อยู่ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราได้รับกับคนรอบตัวก็คือกำลังใจ คนรอบตัวให้กำลังใจเราเพียงเล็กน้อยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดไปละ เหมือนเราไปซื้ออาหารกินที่ตลาดร้านค้านั่นแหละ กินอิ่มเสร็จหมดปั๊บเดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อกินใหม่ แต่ถ้าเราปลูกกินเองเมื่อไหร่เสร็จปั๊บเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆละเพราะมันมีกินอยู่แล้ว นั่นน่ะกำลังใจที่ถูกสร้างเองด้วยตัวเองนั่นแหละสำคัญที่สุด การพึ่งพาตัวเองนั่นแหละสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าไม่มีใครเลยอย่างน้อยยังมีเราที่พึ่งพาตัวเองได้ อันนี้คือสำคัญที่สุดเราดูเรื่องใจสิ ถ้ามันใจมันดีแล้ว เรานั่งอยู่ในห้องคนเดียวเนี่ย จิตนั้นมันก็จะมีความสุขของมันเอง ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องการคำปลอบประโลมจากใคร ไม่ต้องการคำพูดของใคร เนี่ย มันเป็นอยู่อย่างนั้นนี่ ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราถึงรู้ว่าอ๋อการเข้าวัดเข้าวามาเพื่ออะไรเพื่อมาฝึกตรงนี้นี่เอง เราถึงบอกว่าถ้ามาผิดหลักแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไร มาฝึกปฏิบัติมาขัดเกลาจิตใจ เวลามันน้อยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด เขาฝึกกันข้ามภพข้ามชาติฝึกมาหลายภพหลายชาติก่อนจะฉลาดได้ ก่อนจะรู้เท่าทันรู้แจ้งแทงตลอดได้ ก่อนใจตัวนั้นมันจะรู้ทันทีว่าอ๋อทุกข์เป็นอย่างนี้นี่เอง ก่อนจะมันแก้ได้ ไม่อยู่ดีๆมันมาอยู่กันแค่การจดการจำเท่านั้นไม่ได้ มันต้องรู้จักพลิกแพลงเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เหมือนทางโลกนั่นแหละ เห็นไหมคนเรียนจบมา เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอันดับสองแต่ออกมาทำไมมันใช้ชีวิตไม่เป็น ก็เพราะมันมีแต่จดจำ มันพลิกแพลงใช้ไม่เป็น เวลาจบมามันเอาไปทำการทำงานไม่ฉลาดพอ มันเลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นั่นแหละความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ทางธรรมก็เหมือนกัน เมื่อเราศึกษา ไม่ว่าจากการสดับตับฟังการท่องการจำการอ่านมาก็ตาม แต่ในภาคปฏิบัตินี่เราต้องรู้จักพลิกแพลงเอาไปใช้ให้กับตัวเองให้มันเหมาะกับจริตของตัวเองให้มันได้ ตัวนั้นน่ะสำคัญ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนี่เป็นแบบอย่างและตัวอย่างเฉยๆคำว่าตัวอย่างไม่ใช่เป็นทุกอย่าง เป็นตัวอย่างให้ดูตัวอย่างหนึ่งเท่านั้น ว่านี่ทำมาแบบนี้เป็นอย่างนี้นะ เหมือนทางโลกอีกเหมือนกันอุปมาเปรียบเทียบเหมือนทำการบ้าน ครูเขาทำการบ้านเนี่ยเขาให้การบ้านเรามาให้ตัวอย่างมาทำตัวอย่างให้เราดู แต่พอเราไปทำจริงๆเสร็จแล้วข้อสอบออกมามันไม่ได้เป็นเหมือนตัวอย่างเลย เห็นไหมเรียกว่าตัวอย่าง ทั้งนั้นจงเข้าใจแบบนั้นนะปรับใช้มันเป็น ธรรมก็เหมือนกัน เป็นอย่างนั้นถ้าปรับใช้มันไม่เป็นเมื่อไหร่ เหมือนเดิม มันจะเป็นแค่การท่องจำเป็นแค่การจดจำเฉยๆเมื่อยังไม่ลงมือทำไม่พิสูจน์แล้วจิตผู้นั้นน่ะ เข้าสู่กระแสแห่งความเข้าใจความชัดเจนในธรรมไม่ได้ บางทีเราชอบพูดด้วยภาษาว่าธรรมเป็นสิ่งที่ลุ่มลึก เป็นสิ่งที่ละเอียดละออ ถ้าพระอาจารย์จะบอกว่าธรรมเป็นเรื่องธรรมดาและเรื่องง่ายเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง อุปมาเปรียบเทียบเหมือนยืนคนละฟากฝั่งแม่น้ำ สัญชาตญาณของคนอีกฝั่งหนึ่งจะมองไปอีกฝั่งหนึ่งจะบอกเสมอว่ายากเหลือเกินที่จะข้ามไป ฝั่งโน้นมันไม่ได้ยากหรอกที่มันยากคือสิ่งที่มันขวางกั้นอยู่ต่างหากที่มันยาก แม่น้ำที่ขวางกั้นอยู่ต่างหากที่มันยากที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งตรงนั้นมันไม่ได้ยากเลย แต่คราวนี้ไอ้สิ่งที่มันขวางกั้นมันคืออะไรล่ะ ความภาคความเพียรความอดทนของเราจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้หรือเปล่า นี่สำคัญ จะทำยังไงดี การที่จะเปลี่ยนวิถีตัวเองจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งโน้น เพราะเราอยู่ฝั่งนี้มานานแสนนาน การจะไปอีกฝั่งหนึ่งที่เรามองไม่เห็นนี่ เรามักจะไม่ค่อยเชื่อมันดังนั้นการที่เราเริ่มต้นมีความเชื่อและพิสูจน์ดู เหมือนเราต่อเรือ เสร็จเรียบร้อยแล้วพายเรือออกไปกลางแม่น้ำเราพายไปใกล้เท่าไหร่เราก็จะมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งมากเท่านั้นเวลามองเห็นแล้วเรายิ่งจะรีบพายเข้าฝั่ง เพราะเราเริ่มเห็นแล้วว่าฝั่งนั้นมีอะไร นั่นแหละเมื่อถึงฝั่งเราถึงรู้ว่ามันปลอดภัยแล้ว เราถึงสละเรือทิ้ง เหมือนกัน เหมือนในทางธรรมนี่แหละ คนที่ไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลย อยู่ดีๆจะไปพูดธรรมะธรรมโมเขาฟังเขาจะไม่ฟังทันทีเพราะว่าเขาไม่เชื่อเพราะมันอยู่คนละฝั่งกัน ถ้าตราบใด เขาเจอปัญหา เมื่อเขาแก้ปัญหาได้ด้วยธรรมเขาจะเริ่มขยับตัวเข้ามา เหมือนเขาจะเริ่มเชื่อและพายเรือออกจากฝั่ง เหมือนกัน มันจะขยับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงมากเข้ามากเข้าแล้วนี่ นั่นแหละ มันเหมือนเขาใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆนั่นคือบุคคลที่ ฝึกตัวเองและพยายามตัวเอง นั่นเรียกอินทรีย์มันเริ่มแก่กล้าขึ้นด้วยศรัทธา ความเพียรพยายามก็แก่กล้าขึ้นตามลำดับ สติก็แก่กล้าสมาธิปัญญาแก่กล้าเป็นลำดับ นั่นคืออินทรีย์มันเริ่มแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆ แล้วบุคคลเหล่านี้ในทางธรรมคือบุคคลประเภทไหนอะ คือ เป็นบุคคลประเภทที่เห็นใจตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย มากกว่าสิ่งอื่นใด เป็นบุคคลที่ดูความผิดของตัวเองมากที่สุดเพ่งโทษตัวเองมากที่สุด จับผิดตัวเองมากที่สุด เป็นคนที่เฝ้าระวังตัวเองมากที่สุด เป็นคนวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองมากที่สุด เพราะเขารู้ว่าตัวต้นเหตุทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้ชีวิตของเขา เป็นทุกข์ ก็เพราะตนนี่แหละ เมื่อเขาเข้าไปศึกษาในสกลกายของเขาแล้วเขาจะรู้เลย ว่าสิ่งที่เขายึดติดมานานเนี่ย เขาโดนหลอก ไม่โดนหลอกมาแต่ครั้งนี้เท่านั้น โดนหลอกมาหลายภพหลายชาติแล้ว เมื่อรู้อย่างนั้นเขาจะใช้ความภาคความเพียรลงไป ทุ่มเททุกอย่าง ยอมเสียสละทุกอย่าง เพื่อจะถอดถอนและแก้ไขมัน เพราะงั้นอย่างอื่นจะเป็นตัวรองหมดเลย บุคคลที่เห็นความทุกข์ของตัวเอง จะเป็นอาการอย่างนี้ จะเห็นความสำคัญอย่างนี้ ยอมทุ่มเททุกอย่างยอมเสียสละทุกอย่าง เราเห็นไหม คนที่ท่านรู้ว่า มันเป็นความทุกข์จริงๆ ท่านจะเห็นการกินเป็นตัวรองหมดเห็นการอยู่การหลับการนอนเป็นตัวรองหมดเลย ยอมทุกอย่าง ยอมทุ่มเททุกอย่างเหนื่อยก็ยอม อดข้าวก็ยอมอดหลับอดนอนก็ยอม เพราะอะไร ยอมทุ่มเทให้ทุกอย่างเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ความพอใจตัวนี้บังเกิดขึ้นกับใครแล้ว ภาษาธรรมเรียกว่าฉันทะ ฉันทะตัวนี้เมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้ว พอใจที่จะแก้ไขและถอดถอนสิ่งพวกนี้แล้วเนี่ยยอมทุกอย่าง ทุ่มเททุกอย่าง เวลาทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะย่นย่อเข้ามาทันที อันอื่นนี่เขาจะสลัดออก ดังนั้นเขาจะทุ่มเทให้แก่อัดแก่ธรรมแล้วคราวนี้เพราะเขาจะต้องมาแก้ใจตัวเอง บุคคลเหล่านี้จะเริ่มคิดน้อยลง จากเคยคิดมากคิดดีคิดร้ายอยู่ในใจ กลับกลายเป็นเปลี่ยนว่าการคิดเรื่องคนอื่นเขาจะเริ่มยกเลิกไปเรื่อยๆเมื่อไม่คิดเรื่องคนอื่น ไม่คิดดีคิดร้ายไม่แสดงความคิดเห็นต่อใครแล้ว ต่อไปคำพูดของเขาจะน้อยลง จะเริ่มพูดน้อยลงละ เพราะไม่เป็นประโยชน์ นั้นคำพูดนี้วาจานี้สำคัญอย่างไร เพราะการที่เราจะพูดออกไปเนี่ย ถึงเราจะพูดถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจใครก็ได้ เป็นโทษ เมื่อมันเป็นโทษอย่างนั้นเราไม่พูด เพราะใจเรายังไม่มั่นคงพอที่จะรับต่อแรงกระทบได้ ชั้นใดชั้นนั้นเหมือนกัน อุปมาเปรียบเทียบ เหมือนไฟ เรายืนในระยะประชันชิดมากเกินไปไฟก็ไหม้เรา ห่างเกินไปมันก็หนาวเย็น เราเลยยืนอยู่ในจุดที่เราพอดีสำหรับเรา ที่เราทนไหว นี่แหละ ความระมัดระวังของการพูดเหมือนกัน เป็นอย่างนั้นต่อไปการกระทำยิ่งไม่ต้องถามถึง กิริยามารยาทมันจะงดงามมากของผู้ที่เห็นตัวเอง จะสำรวมระวังทุกอย่าง ไม่ว่าทุกอริยบถ จิตเขาจะจดจ่อ เฝ้ามองไหน มองดูแต่ตัวเอง มองดูตัวเองมองอาการกระเพื่อมของตัวเองมองดูความคิดของตัวเอง คอยดู จิตของเขาเองนั่นแหละเขาจะเห็นความคิดและจิตตรงนั้นที่มันกระเพื่อมอยู่แบบนั้น ภาษาธรรมเรียกว่า จิตตะ ความที่พยายามที่หาอยู่แบบนั้นเรียกว่าวิริยะ ฉันทะวิริยะจิตตะ นี่ เมื่อจิตมันไม่แส่สายไปสิ่งอื่นใดเลยนอกจาก สภาวะภายในของตัวเองแล้ว ปัญญาความฉลาดหลักแหลมความรอบรู้การตริตรองพิจารณาโดยรอบคอบแล้วจะรู้เลยว่าอะไรเป็นโทษ ต่อจิตนี้ เขาจะไม่ทำ ไม่ว่าอาการจะเกิดขึ้นจากภายนอกหรือภายใน นั่นคือการสำรวมระวังตาที่เห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นปากลิ้มรสกายสัมผัส กามาคุณทั้งหมดนี้เขาจะระวังตัวมาก อาการอย่างนี้เขาเรียกว่าผู้บำเพ็ญอิทธิบาท จะเป็นผู้ฉลาดมากฉลาดอยู่ ในสถานที่ให้เป็น ฉลาดอยู่กับบุคคลที่สมควรอยู่ ฉลาดอยู่ในเวลาที่เหมาะสม เป็นอย่างนั้น ทั้งนั้นให้รู้เลยว่าผู้ที่บำเพ็ญอิทธิบาทนี้ เขาจะเลือกที่จะอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับเขา เวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาบุคคลที่เหมาะสมสำหรับเขา การเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขานั้น มันจะทำให้จิตของเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับ เพราะเขาทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกอย่างลงไปแล้วว่าชีวิตนี้ สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขาที่ต้องกลับ มาแก้ไขและปรับปรุงนี้มาหลายภพชาติละ ถ้านั้นเขาจะมาปล่อยเวลาของเขาทิ้งขว้างไปกับเรื่องอื่นๆที่ไร้สาระ สาระอะไรที่มันไร้สาระล่ะ เรื่องที่ไม่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับการออกจากทุกข์นี่ เขาจะไม่เข้าไปคลุกคลีไม่เข้าศึกษาไม่เข้าไปเรียนรู้ ถึงสิ่งนั้นจะเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อโลกก็ตาม แต่ไม่เป็นประโยชน์ต่อใจ เขาจะไม่เข้าไปยุ่งมัน เขาจะรีบทำงานที่สำคัญของเขาก่อนให้เสร็จก่อน เมื่อเสร็จแล้วก็เหมือนคนว่างงาน จะทำอะไรต่อโลกสงเคราะห์อะไรต่อโลกก็ไม่มีปัญหา แต่ต้องกลับไปแก้ปัญหา เรื่องของใจของตัวเองให้เรียบร้อยเสียก่อน นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าบุคคลที่มีสุขย่อมแบ่งปันความสุขแด่บุคคลอื่นได้ บุคคลที่ไม่มีความทุกข์ย่อมบอกวิธีการพ้นจากทุกข์ให้คนอื่นฟังได้ เหมือนบุคคลที่กินอาหารอิ่มแล้วแบ่งอาหารให้คนอื่นกิน ฉันใดฉันนั้นเหมือนกัน สภาวะของจิตนั้นเป็นอย่างนั้น